เอ้ย อย่าไปยุ่งกู เลย ตบมัน ตบมัน เออ เอาละ
ห่วย
เลย เก็บเสื้อผ้า
อีสันดาน
เก็บเสื้อผ้า ไป มึงบ่ต้องไป
อย่ามายุ่งกับกู
อีนั่นมันเป็นไผ อีนั่นมันเป็นไผ ตบมันอีก ตบมันอีก
ห่วย
เออ ตีมัน ตีมัน มันเป็นไผก็แล้วแต่
เป็นไผมันเป็นหยัง
เออ
ห่วย
เออ สู้กัน ไป มึงจะไปไหน ไปไหน เออ มึงไป อย่ามันไป เลยมันไป มันไป เออ เลย สู้กันเลย
เป็นหยัง
ตบมันอีก
ห่วย
ตบมัน
ห่านี่แม่
ตบมันอีก ตบมันอีก ตบมัน ตบ นั่นละ ของกระเป๋าออกมา
ห่านี่
ของกระเป๋าออกมา ของออกมา
โว้
ออกมา เร็ว เร็ว ของออกมา เออ เออ เฮ้ย
ยุ่งกับกูนะ
เออ เอามันเลย
สิไปไส
เออ
โอ้ย ไปไสมันก็สิไปหยังก็ยัง
เอ้ย อย่าไปยุ่งกู เลย ตบมัน ตบมัน เออ เอาละ
ห่วย
เลย เก็บเสื้อผ้า
อีสันดาน
เก็บเสื้อผ้า ไป มึงบ่ต้องไป
อย่ามายุ่งกับกู
อีนั่นมันเป็นไผ อีนั่นมันเป็นไผ ตบมันอีก ตบมันอีก
ห่วย
ไปทางนี้ได้ไหมวะ มันเป็นไผ
เออ ตีมัน
ไผอีนั่นมันเป็น
ตีมัน มันเป็นไผก็แล้วแต่
เป็นไผมันเป็นหยัง
เออ
ห่วย
เออ สู้กัน ไป มึงจะไปไหน ไปไหน เออ มึงไป อย่ามันไป เลยมันไป มันไป เออ เลย สู้กันเลย
เป็นหยัง
ตบมันอีก
ห่วย
ตบมัน
ห่านี่แม่
ตบมันอีก ตบมันอีก ตบมัน ตบ นั่นละ ของกระเป๋าออกมา
ห่านี่
ของกระเป๋าออกมา ของออกมา
โว้
ออกมา เร็ว เร็ว ของออกมา เออ เออ
ค่ะพี่น้องขา เห็นฝีไม้ลายมือของพญาเซิงไปค่ะพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดา เป็นตาย้านค่ะพี่น้อง ผู้สาวเพิ่นกับผู้งาม เป็นตาเพิ่นแต่งกระเป๋าหนีอยู่ค่ะ พี่ใหม่พัชรีก็เก่ง กำกับสุดมันสุดเด็ดเลยค่ะพี่น้อง มันพะยะค่ะ โอ้ อยากให้ชมค่ะพี่น้อง นิดๆ แต่ว่าบ่หลาย แต่ว่าเป็นตาชมค่ะพี่น้อง ก้องวายุก็ขอบคุณพี่ใหม่พัชรี เพลงผู้หญิงหลายผัว ใหม่พัชรี ชัยเลิศ พ่อพญาจะเป็นจั่งใดรอติดตามเร็วๆ นี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง มื้อนี้ใบเฟิร์นชาแนลขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กองถ่ายทำผู้หญิงหลายผัวให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เดี๋ยวก็สิเก็บตกมาฝากพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆ คนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ